ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่คือเก่าแล้วครับ ผมมาสวน เอานกออกมานำ เอา ตวงโลครับ เอามาฝึก อาจ พะเนียดเก่ามานำอยู่ครับใส่ต้นสักต้นเก่าพุ่นละ อ่ะรอลุ้นรอติดตามมันครับจะเป็นจังได เอามือนี้เอา มเหศวรออกมาบ่ได้ออกโดนล่ะ อ่ะรอลุ้นรอติดตามเบิ่ง สิเป็นจังได สิมีนกมาไก่มันอยู่บ่มื้อนี้ โอ้หันหน้าหันหลังอยู่หั่น นี่เต้นขึ้นแล้ว มาไกลพอแฮงแล้วเพิ่นเต้นหนี เอาดึงเอา มเหศวรมื้อนี้ ต้นสักต้นเก่านี่ละ สู้อยู่นกป่าก็ได้ บ่ เสียงกบก็แอบแอบอยู่ หันหน้าสู้แล้ว โดดลงใส่เป็นหยัง เห็นหยังจะมาย่าน นี่ ตื่นหยังคือถอยออกถอยเข้าอยู่ ก็เรียบร้อยแล้วบาน มเหศวรจัดให้แล้ว มากับแม่บ้านคือเก่าน่ะ ไปเก็บโตมันก่อนบานนี่ เข้าอยู่ดนครับ มาแดดๆ รองาน ก็เลยออกมาเล่น มันฮ้อนหลาย คันฝนบ่ตกก็แดดฮ้อนละ <laughs> เป็นจั่งซั้น คันฝนบ่ตกก็แม่นแดดโลด เขามาหลายโต เขามาสามโต สี่โต โตมันดุดุ สิเข้ามาเหยียบ ตัวหนึ่งเต้นสวน แต่มันตัวใดบานนี่เป็นตัวถืก <laughs> เอ้า ตัวได้ถืกก็นับแต้ม พู้น บินออกสองสามตัว ก็สิเอาไปเก็บแล้วก็สิเอามาขึ้นไว้ของเก่านี่ละ เพราะว่าบ่ได้ไปไส พู้น ยังคู่อยู่ เอา เดี๋ยวเอานกลงมาเบิ่ง เอาตัวมันลงมาเบิ่งมัน เป็นหน้าจังใด เขามาบักดน เสร็จมเหศวรจนได้ <laughs> บ่ได้ออกโดนละมเหศวรก็ได้ ยังหมานคือเก่า มเหศวร เจ้ามเหศวรฮ้องอีกอีก เอาไปพุ้นละ ไปปลดอยู่เถียงนาพุ้นละ โอ้ ขนแตกลืมๆ นั่น ตนบ่ได้ออกมเหสวนวันสิเป็นปีล่ะ ทายขนกับปานนั้นว่าหั่น คือสิเซาแล้วล่ะฝน เบิ่ง ฟ้าเปิดล่ะ อู้ เสียงกบ พี่ เอ้า ยังบินหน้านำอยู่พี่ พี่ ตอดปอดอยู่เสาไฟ เสาไฟ <laughs> โอ้ ตัวนี้เพิ่นเห็นนก นกอังโล เฮ้ย ขึ้นกิ่ง ถ้ามื้อนี้เอาเพิ่นมาลงเล่น ฮะ บาน
ตัวงามอีกแล้วล่ะ ย่านเขาเข้าก่อน เขาก็บินกวาดไปก่อนเขา
จักแม่นตัวใด
ว่ามันแม่นตัวนั้นล่ะ ตัวมา
เอาถุงมาแหน่ไป อยู่ในรถ
มันตัวมาก่อนหมู่เลยอะ
ไล่เบิ่งคลิปดีๆ แม่นบักมันคู่ๆ อยู่บ่จัก แต่ว่าไปเอาวังหันม้วนมันออกไปก็ไล่คู่ใส่กันอยู่เด้ล่ะ ตัวบ่ใหญ่ นกตัวน้อยๆ
มันมาหลายตัว
อ้าว คู่ใส่หมู่อยู่บ่ บ่คู่เด้ มเหสวนแต่เก่า โอ้ คู่อยู่เว้ย เจ้ามเหสวน ฮะ เจ้ามเหสวน โอเค มาตรฐานครับ มาแล้ว สิปล่อยแล้วครับ <coughs> ก็สิให้แม่บ้านปล่อย อ่ะ ปล่อยเข้าสู่ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ บ่เอาครับ มันบ่งาม อ่ะ ปล่อยซะ อ่ะ ให้แม่บ้านเป็นผู้ปล่อย ย่างไปใส่อีกอย่างนี้ เออ นั่น บ่หนี บ่หนี มันก็สิไปอยู่ดอก อ่ะ ปล่อย ได้ละ เขาก็ปล่อย ไป <laughs> บ่แม่นว่าบินบ่ได้ครับ มันย่าง บ่อยากไปคือจั่งใด <coughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับ ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่าน พ่อแม่ทุกๆท่านนะครับ อ้ายน้องทุกคน การสนับสนุนเบิ่งช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ ป้า สวัสดีครับ